ขนาดมากเลยนี่อะไรวะอ๋อกระเทียม
นอกจากเรื่องความสนุกสนานร่าเริงของป่าต๊อบแล้วนะคะ เรื่องทำอาหารนี่แหละที่ทำให้ป่าต๊อบมัดใจปีใหม่นะจนไปไหนไม่รอดเลยนะคะถ้ารู้ว่าปีใหม่อยากกินอะไรป่าต๊อบจัดให้ทุกอย่าง
จ้านี่เมนูชื่ออะไรอ่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยว
คั่วไก่
คั่วไก่
โอ้แต่คล่องเนอะ
อ๋อแป๊บนึงนะที่รักคะสามชาติไม่ควรจะเสร็จเนี่ย
เอาหมดแล้ว
ใส่เทียมอีกเยอะๆเลย
เทียมอีก
กระเทียมใส่ตอนนี้แล้วมันจะไหม้
อ๋อ
ใส่ตอนแรกนิดนึงพอ
แล้วปีใหม่เคยทำอาหารให้ป๋ากินบ้างไหมเนี่ย
เคย
ทำอะไร
เอาไหมมาม่าอะไรนะมาม่ามาม่าเส้นหมี่อ่ะ
แล้วเป็นไงอร่อยไหม
แข็งมาก
คือขนาดใหม่ทำมาม่าเนี่ยไม่เส้นอืดไปก็คือเส้นไม่สุกเขาก็เลยไม่เคยให้ทำอะไรอีกเลย
ทำไมพี่ต๊อบถึงชอบทำอาหารน่ะ
ชอบมาก ก็เมื่อก่อนอยู่เมืองนอกไงแล้วก็ไม่มีอะไรกินพ่อแม่ส่งเงินมาไม่พอใช่ไหมก็เลยทิ้งไว้ได้แต่ยุ่งทำไมสองคนเนี้ย ก็เลยไปสมัครสมัครงานเป็นกุ๊กบ้างเป็นคนหั่นผักบ้างอะไรเงี้ย
พี่ต๊อบคะวันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยมีอะไรบ้างคะส่วนผสม
มีไก่ครับมีปลาหมึกแช่มีไข่แล้วก็เส้นใหญ่ครับ
แค่นี้เองเนาะไม่ยากนะคุณผู้ชมขาคุณผู้ชมเองดูเมนูดูเครื่องปรุงเสร็จเนี่ยก็เอาไปทำได้เลย
ท่านผู้หญิงทั้งหลายครับช่วยกรุณาทำหน้าที่ตอกไข่หน่อยครับ
ต๊อบคะหนูชอบไข่เยอะๆเส้นน้อยๆฮะ
แต่ป่าไม่ได้ทำแต่อาหารนะทำขนมได้ด้วย
ขนมจริงๆแล้วไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้
แต่ไปเรียนจริงจังไม่ใช่เหรอ
ไปเรียนแบบว่าเออข้าวหม้อหมดนะครับ
ไหน
อ้าวตายแล้วไม่ได้ใช้
ใช่ไม่ต้องตี
แต่พี่ต๊อบพี่ต๊อบ
ไม่ใช่ไข่เจียวใช่ไหมคะ
ทำไมไม่พี่ทำอะไรให้หนูกินอร่อยที่สุดเลย
หน่อไม้ผัดไก่เผ็ดๆก็อร่อย
อยากทานอะไรก็บอกอ่ะ
ที่ก็อร่อย
หนูอยากกินเนี่ยปีกพญาครุฑทอดกรอบ
คืออะไรอ่ะ
คุดทอดกรอบ พี่ทอดกรอบได้อย่างเดียวปีกมาเอาปีกมา
เอาปีกมา
เอาเธอไปเก็บไป เส้นครับ
เส้น
เส้นเส้นใหญ่
เส้นใหญ่ครับ
เอาเส้นอะไรคะ
เออมือไม่ได้ล้างนะครับ นะครับใส่ลงไปเลย
เราไม่ถือ
ถ้าล้างแล้วไม่อร่อยครับไม่อร่อยครับน้ำมันหอยหน่อยครับ
น้ำมันหอย
ครับ
แล้วทำเองด้วยเหรอ
เออลูกน้องทำเป็นหมดแล้วเดี๋ยวนี้พี่สอน
สอน
อ๋อเป็นสูตรของป๋าต๊อบเอง
ใช่
เขาทำกับข้าวให้เรากินอยู่เราอย่าไปเรียกเขาป๋าเดี๋ยวเขาไม่ชอบ
เฮ้ยพี่แต่ถ้าเรียกป้าแม่งทุ่มกระทะ
พี่
โอ้ยใส่เยอะ
โอ้ย
เผ็ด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 
รส
สนใจฟังเธอหน่อยเถอะเดี๋ยวเธอเป็นแบบว่าน้อยใจนะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มันต้องผัดนานๆยิ่งนานยิ่งหอมใช่ผัดจนจนสีของเส้นเปลี่ยนอ่ะถึงจะหอม
อะไรอ่ะที่ใส่ไปอ่ะ
ปลาหมึกครับ
ไม่ใช่ยางในจักรยานนะ
ไม่ใช่รองเท้าแตะของพี่
แล้วแข็งลงไปแล้วน่ะ
นั่นแหละ
ผักชีต้นหอมครับ
ผักชีต้นหอมค่ะ
อุ้ยเขาไม่ห่วงผักนะ
น้ำปลานี่ใส่สุดท้ายเลยเหรอคะพี่ต๊อบ
ใส่แล้วปรุงไปเรื่อย
อ๋อนี่น้ำปลาเหรอเนี่ยพี่ไม่รู้หรอก นี่อันนี้จริงก็ยังไม่ค่อยอร่อย
รสชาติดูนะเป็นไง
เป็นไม่ลองแล้วปีใหม่ไม่ต้องลองแล้ว
กันเองไม่ต้องลอง
จ้าขอให้พี่มีความสุขความเจริญ
ไม่ต้องปรุงแล้วคือแบบว่ารสชาติพอดีเลยอ่ะจริงเหรอจริง
บีบมะนาวหน่อยนึงโอเคเลยนะเนี่ย
ที่รักเขาทำแบบไม่อะ
แล้วมันไม่ตักในจานตัวเองอ่ะ
อันนั้นไม่ได้อันนั้นปรุงไงเราต้องแบบเป็นแบบว่าเป็นกลางพี่แหม่ม
ชอบอยู่ใกล้กระทะไง
เราอยากให้ทีมงานกินด้วย
ทองแดงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ
ไอ้นี่กินจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เหมือนกันหิวมากเลยค่ะ
อยากจะบอกว่า รสชาติก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ฝีมือพี่ต๊อบเนี่ยหากินได้ทั่วไป ไม่ได้ไม่ได้ พี่ต๊อบฮะหนูได้ยินคนเขาเมาส์กันพี่พี่ฟังหนูแป๊บนึงนะ มันเป็นคำถามสุดท้ายแล้ว ได้ยินคนพูดมาว่า คู่พี่เนี่ย
ไปไม่รอด
ไม่รอดจริงเหรอ
ก็ตอนโน้นถ้าถ้าใช้ชีวิตแบบนั้นก็คงไม่รอดอ่ะ
ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันตอนแรกเนาะ
ใช้ชีวิตแบบนั้นก็คงไม่รอดเพราะว่า ระแวงกันไม่เข้าใจกันแล้วแถมยังไม่มีสติพอที่คุยกัน
เลิกเลิกปาร์ตี้มากี่ปีแล้วเนี่ย
สี่ปีกับเอ่อ สามสิบแปดวันครับ
โอ้โหนับอีกนี้เลย
คิดถึงไหมคิดถึงไหมคิดถึงไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
อย่างพี่เป็นคู่ชีวิตกันแล้วแบบเนี้ยคิดเรื่องการมีลูกหรือว่าอะไรกันบ้างไหมโดยไม่ต้องทำเอง
คือคือปีใหม่ก็ยืนยันอยู่แหละว่าอยากจะได้หลานลูกที่ออกมาหน้าตาเหมือนพี่พ่อพี่ก็อายุปานนั้น
นี่ไงพี่พี่ก็ไปดู
พี่ชายพี่ก็บอกก็ได้แต่กูแต่กูต้องทำเอง ไม่ได้อะ ไม่ได้
พี่ต๊อบอยากมีมากค่ะพี่ต๊อบรักเด็กชอบเด็กมากเราลองเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยงดูไหม
หลานเลย
ค่ะใช่พอเอามาลองเลี้ยงดูพี่ต๊อบบอกเปลี่ยนใจแล้ว
มันไม่ง่ายนะคะ
แล้วพอพอมันงอแงงอแงมึงกลับบ้านไหม
หลักในการใช้ชีวิตคู่เนี่ยที่ทำให้อยู่มานานเนี่ยเกือบหกปีเนี่ยคืออะไรคะ
เวลาเราก้าวเข้าไปในชีวิตคนหนึ่งเราชอบคิดว่าอุ้ยเรามีอยู่แค่ครึ่งเดียว ชอบใช้คำว่า better half พี่ว่ามันประหลาดประหลาดอยู่สี่ปีกว่าเนี่ยพี่เข้าไปแบบเต็ม และพี่มีเต็มจนล้นละ มีจนล้นละพี่มีล้นที่จะให้อะไม่ได้ว่าขาดเลยจะไปเอาเขามาเติม เพราะว่าขาดเอาเขามาเติม ไม่มีใครที่เติมตรงนั้นให้เต็มได้หรอกครับเพราะว่าเขาคือมนุษย์ไง เดี๋ยวมันก็ต้องมีผิดมีพลาดมีอะไรที่เป็นมนุษย์อะว่าง่ายๆค่ะแต่พอเราเต็มแล้วเรามีจนล้นล้นพอที่เราจะมีให้ต่อกับคนอื่น มันก็สมบูรณ์นะครับ เนาะพูดดีๆก็มีนะ
น่ารักน่ารัก
มากมีสาระต้องขอบคุณนะคะที่ทั้งคู่เนี่ยทั้งพี่ต๊อบแล้วก็ปีใหม่นะคะมาแชร์ประสบการณ์ความรักในอีกมุมมองหนึ่งนะคะแถมยังนำก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆให้เราทานด้วยค่ะขอบคุณทั้งคู่มากนะคะ
หมดเวลาแล้ววันนี้นะคะกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Polyplus จัดให้